We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. Clap your hands, please. From Paris down to Turkey. We've won the fucking lot.
โอเคสวัสดีครับ Reaction ลิเวอร์พูลพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ อันนี้เตะที่บ้านเชฟฟิลด์นะ อันนี้ของพรีเมียร์นะ
ส่วนแดนกลางครับ
เตะตีสองกว่านะตีสองครึ่งนะโอเค
มาใช้เบนนี่ซูซ่าจับคู่กับเจมส์แมคคาที่นะครับด้านข้างเดบูสออกสตาร์ตัวจริงเกมแรกแล้วนะแล้วก็ทางขวาได้เป็นเจเดนโวเกิลครับแทนจอชบาร์ด็อกที่เจ็บไป2ตัวรุกครับแคมเมรอนอาร์เชอร์เล่นร่วมกับกุสตาโวฮาเมอร์นะครับแล้วก็มีวิลเลียม
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ เกมใกล้เริ่มแล้ว แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาดูกัน โอเคริเวอร์เราเคลียร์ก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวานะ เราใส่สีม่วงนะ
เราดูเกมกันครับที่บรัมมอนเลนครับเชฟฟิลด์
โอเคเริ่มแล้วครับ อ่าฮะ
ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับ
โอเค
ผลงานของสองทีมในโอกาสเกมสวนกลับขึ้นมาของเชฟฟิลด์ ดูบอลทางซ้าย
โอ้ยไอ้เหี้ยอย่าโอ้ยเซฟ
บอล ยิงแล้วยิงลูกนี้เซฟเกเลเฮอร์ครับ
เฮ้ย
โอกาสลุ้นของ แมที่ครับ
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
เซฟสำคัญเลยของเจเลเฮอร์ครับ
เฮ้ยมันหลุดมาเลยนะน่ะ
เมื่อสักครู่โอกาสทองของเจ้าบ้านแต่คนนี้ครับช่วยลิเวอร์พูลไว้ได้ครับเคเลเฮอร์
โอ้ยเย็ดเป็ดรอบนี้เซฟว่ะเคเลเฮอร์ไอ้เหี้ย
โอ้หลุดมาเนี่ยมีโอกาส
เหมือนบอลมันเด้งไปโดนขาอีกคนนึงแล้วแม่งเข้าทางเขาอะ
เกือบจะได้ประตูขึ้นนำครับทีมของคริสไวเดอร์ เนี่ยให้ดูจังหวะ
อ๋อโกเมสมันไปล็อกไอ้เหี้ย
โต้กลับอีกทีเนี่ยจากความผิดพลาดของโจโกเมสครับที่โดนอาร์เชอร์ในฉกบอลมาได้ครับไหลไปเนี่ยบอลมันฉลับไปนิดนึงก็จริงแต่แมคคาที่ก็จับมาได้ใช้ได้ด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยต้องชมการยืนตำแหน่งของคาเลเฮอร์ด้วยครับที่
อ๋อเนี่ยแล้วมัน มันไปโดน <laughs> มันไปโดนจังหวะ เทนแล้วบอลแม่งข้ามหัวไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ตามไปดักแล้วก็ปัดเอาไว้ได้นะครับ
โอ้ยดีนะปัดได้ฮะ
ไม่เสียประตู
เอาเทนไอ้เหี้ยเปิดดีๆหน่อย
คนที่7นะ
เอาไอ้สัสเห็นตูดเทน ไอ้เหี้ยมึงจะดึงกางเกงในทำไมเนี่ย
อเลสซานเดอร์โน วางโค้งมาเต็มๆเลยครับโอ้ไม่มีเหลือครับฟานไดค์
โอ้ยเข้าเลย
ว่า
โอเคฟานไดยิงเข้าแล้วครับเมื่อกี้เห็นตูดเทนด้วย
มีผู้เล่นของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดร่วมอีกคนนึง
ไอสัตว์ได้มีมอีกแล้วมึงไอ้เหี้ย
แต่ว่าฟานไดกลายเป็นว่าหลุดมาโล่งๆเลยนะ
เออ
โอ้โหแล้วก็แท็บลูกนี้เข้าไปนะครับเบื้องต้นเป็นประตูของลิเวอร์พูลไปก่อนนะครับ
เห็นร่องก้นนะครับ
เดี๋ยวดูว่าจะมีการเช็คอะไรย้อนหลังหรือเปล่านะ
โอเค กำลังช็อกร่องก้นอยู่
ถ้าลูกนี้เป็นประตูจะเป็นลูกแรกของฟานไดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ด้วยนะครับ
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้นาที 37 นะฟานไดยิงนะ
เนี่ย กำลังประท้วงผู้เล่นของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเราต้องดูจังหวะก่อนหน้าที่ฟานไดจะเข้าถึงบอลนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้โมงนะเว้ย เอาเดี๋ยวดูกันรู้แต่ว่าเห็นร่องตูดเนี่ยแหละ
จากบอล เทรนเซนเดอร์เปิดมาเนี่ย
อ้าวล้มอ๋อ
มีสะกิดกันนิดนึงกักโปครับ
อ๋อมันไป ไม่ใช่เอ้ยมันเหมือนมันไอ้นั่นว่ะ
กับ อาเมดฮอสซิชนะครับ
ขาไปเกี่ยวกับฟานไดเหรอ
ไปเกี่ยวกันไปทำให้
เออ
ตำแหน่งของ
แต่ก็แล้วแต่นะให้ VAR เขาดูก่อนว่ายังไงนะครับ
ได้ประตูที่ต้องการแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูล หลังจากที่ไล่ขึงเกินกว่าครึ่งชั่วโมง
เออ1-0
ให้เป็นประตู
เรียบร้อยครับ1-0ครับทุกคนโอเค
เช็ค complete เรียบร้อยครับ 1-0 ครับลิเวอร์พูลออกนำจากโอ้จังหวะวิ่งเข้ามาใส่ขวาเต็มๆเลยครับของเฟอร์จิลฟานไดครับ
<laughs> โอเค กูได้มีมละ
1-0
<laughs>
ไม่ได้ยิงใเกมพรีเมียร์ลีกมาตั้งแต่เดือนมีนาคม
โอเคพี่ยักษ์เรานะครับนาที38นะลิเวอร์นำ
ตั้งแต่ซีซั่นนี้นะครับ ฟานได
1-0 แล้วนะครับ
ยิงใส่
บอลโค้งเปิดมาซาร่าคนเดียวโอ้โหไม่ได้ครับ
เฮีย
ติดเซฟครับ
อุ้ยคนน่าเข้าว่ะ
มาตรงจุดเหมือนที่ได้ประตูแรกนะครับของลิเวอร์พูลครับ
อุ้ยเตะมุมนะเฮียกับเข้า
ไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยสอดหนีจากฮาร์เมอร์มาได้
โอ้โห
ตวัดยิงด้วยขวานะครับซาร่าแต่บอลมันเข้ากลางประตูไปนิดนึงด้วยแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องชม
โอ้โกมันยังไวว่ะ
ดาวินนูเนสไม่อยู่เอาละครับดาวิน
เอาไปดาวิดเร็วๆเอาไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันว่ะ
ล่างจอเนี่ยมาแล้วนะครับ บอลมา จ่ายให้กับซูเปอร์สไลด์ไม่ได้ครับดาวินเสียบอลแล้วเอาคืนนะครับลูกนี้ปล่อยต่อผู้สินไม่ว่าอะไรครับเล่นที่บอล
เอ้าโอเค เอาเฮ้ย
ดาวินนูเนสเปิดมาคนเดียวแล้วครับซูเปอร์สไลด์ล่อเป้าใส่ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ว่า2-0ครับลูกนี้ต้องชมดาวินนูเนสนะครับ
2-0 แล้วครับเฮียโซโบไอ้รูปหล่อ
ปฏิกิริยาเร็ว เสียบบอลคืนกลับมาครับก่อนส่งให้กับ
เอ้ยคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะ
โอ้โหแล้วประตูนี้ทำให้ผู้เล่นของลิเวอร์พูลก็คลายความกดดันไปได้เยอะเลยนะครับ
นาที 94 นะครับ โอเค 2-0 จบแล้วล่ะ
เช็ค วี ดาวิน
ดาวินอ่ะเช็คเลยเช็คเลย อ๋อทำปะ
เดี๋ยวดูว่า
คนตีนอีกดาวิน
มีจังหวะอะไรก่อนหน้านั้นเกิดขึ้นเนี่ยช็อตที่ดาวินเกี่ยวบอลมาจากโคเบิลนะครับ
เฮ้ยโดนบอลนะเว้ยฮะ
เกมนี้นะครับเกมมัน
ดาวินก็ให้ดูนะทำท่าแบบดูก็ได้เช็คก่อนก็ได้
สวยนะคนจ่ายนะคนยิงครับโอ้โหจังหวะ first touch ของ
แต่ว่าถ้าแย่งบอลจังหวะแย่งบอลมันโดนบอลนะแล้วมัน
เช็คเรียบร้อยแล้วยืนยันว่าเป็นประตูนะครับ
โอเคเรียบร้อย
นี่ถือว่าเป็นแอสซิสต์แรกของ
โซโบนะครับไปรูปหล่อของเรานะครับ
ดาวินที่
แล้วก็
โอเค
จบเกมครับเป็น3แต้มของลิเวอร์พูลนะครับบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0
จบเกมนะครับเราชนะเชฟฟิลด์ไป 2-0 นะลูกแรก
2ประตูของลิเวอร์พูลก็ได้จากเวอร์จิล ฟานไดค์นาที 37 แล้วก็โดมินิกโซบอสไลครับในนาที 96 4ก็ทำให้ลิเวอร์พูลยัง
ฟันไดนะแล้วก็ลูกที่ 2 โซบอลนะครับ เฮ้ยโหมึงวิ่งลงมาเซลฟี่แล้วอะ
รักษารองจ่าฝูงไว้ได้นะครับเก็บเพิ่มเป็น34 คะแนน
โอเคเดี๋ยวนัดหน้าเราเจอพาเลทนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้
จาก 15 เกมส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็รั้งบ๊วยของตารางเหมือนเดิมครับ
น่าจะอยู่อันดับ 2นะ
5 คะแนน
นี่หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วนะครับเกมจากบรามอนเลนกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 0 ลิเวอร์พูล 2นะครับคุณกวินผมพิลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันใหม่ยังสนุกสนุกสนุกโอเคไปละบ๊ายบายทุกคนฝันดี ฝันดีครับทุกคนไปละไปละบ๊ายบายบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยไปละไปละไปละ
สวัสดีครับ